สวัสดีค่ะ เจอกันกับแอดมินเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้เฟิร์นอยู่ที่บ้านเดี่ยวสระบุรี เอาบรรยากาศที่โครงการบ้านเดี่ยวสระบุรีของเรามาฝากนะคะ เป็นบรรยากาศในช่วงเย็นค่ะ บรรยากาศดีแค่ไหนเนี่ยดูคนในคลิปนี้เลยนะคะ เป็นน้องชายพี่จ๋าเองนะคะ กับแฟนเขานะคะ มายืนสวีทกันนะคะ แต่ไม่ไปดูงานคนงานค่ะ เดี๋ยวจะแอบฟ้องคุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่แม็กตัดภาพมาที่พี่จ๋านะคะ วิ่งเล่นกับน้องวันใหม่ในออฟฟิศค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้มาดูงานนะคะพี่จ๋า สรุปแล้วคนที่ต้องไปดูงานก็ต้องเป็นแอดมินเฟิร์นสินะคะ และเดี๋ยวแอดมินเฟิร์นนะคะ จะพาไปดูนะคะ ความคืบหน้าของโครงการของเรานะคะ ว่าเสร็จไปถึงไหนแล้วนะคะ มาเจอกับพี่สมรักก่อนเลยนะคะ พี่สมรักกำลังทำแผงโซลาร์เซลล์ในพื้นที่ส่วนกลางที่โครงการของเรานะคะ ใช้แสงไฟพลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจบ้านเดี่ยวสระบุรีพื้นที่ทำเลทองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย
สำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่กำลังหาบ้านเดี่ยวเป็นของตัวเองนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะพี่จ๋าแนะนำให้รีบมาดูโครงการเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เริ่มเปิดเฟสใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเต็มไวมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ วันนี้พี่จ๋ามีส่วนลดให้นะคะ เอาไปเลยค่ะหลังละ 20,000 บาทค่ะ ที่สำคัญนะคะพี่จ๋าขอสงวนสิทธิ์นะคะ ให้สำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านจริงๆนะคะ แค่10ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะเพื่อนคนไหนนะคะที่สนใจบ้านเดี่ยวนะคะ อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ